อนพฤษภาคม 2566 นะครับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายอะไรบ้างนะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยนะครับตั้งแต่วันที่1นะครับวันที่18วันที่20นะมีอะไรที่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับพี่น้องประชาชนบ้างทั้งบัตรเก่าและบัตรใหม่อ่ะไปไล่เรียงกันก่อนเลยในวันที่1นะครับพฤษภาคมก็คือวันพรุ่งนี้นะ ค่าซื้อสินค้าได้300บาทเท่ากันทุกคนนะและไม่สามารถสะสมได้นะครับต้องใช้ให้หมดภายในเดือนพฤษภาคมนั่นเองอันนี้ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับและนำบัตรประชาชนเนี่ยไปใช้งานตามร้านค้าที่ร่วมกับโครงการนะครับ ส่วนที่2จะเป็นในเรื่องของค่าโดยสาร750บาทส่วนที่3จะเป็นในเรื่องของค่าก๊าซหุงต้มนะครับ ตรงส่วนนี้เข้าในวันที่1นะครับ3สิทธิ์3วงเงินตรงนี้นะครับ วงเงินถัดไปนะครับวันที่18นะ ต้องขอแจ้งงี้ว่าวันที่18เนี่ยนะครับ สำหรับเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาและค่าไฟนะครับจะมี ส่วนที่เกี่ยวข้องกับคนเก่าและคนใหม่นะครับสำหรับคนเก่าในวันที่18พฤษภาคมยังสามารถตรวจสอบเงินคืนที่ตกค้างได้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับวันที่18พฤษภาคมเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ท่านจะได้รับเงินคืนนะครับในเรื่องของค่าน้ำและค่าไฟที่ท่านจ่ายไปในเดือนก่อนอันนี้สำหรับคนเก่าเท่านั้นนะครับที่จะได้สิทธิ์เงินคืนเข้าบัตรนะครับเข้าบัตรเก่านะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือวันที่18เนี่ยบัตรใหม่เนี่ยนะครับที่ได้รับสิทธิ์ใช้ไฟฟรีใช้น้ำฟรีเนี่ยนะครับก็ในรอบบิลที่แจ้งไปก็คือเดือนเมษายนนะครับในรอบบิลของเดือนพฤษภานะครับเดี๋ยวจะมีการแจ้งมาตรงส่วนนี้นะครับไม่มีการโอนเงินมาให้ท่านแต่อย่างใดเดี๋ยวเขาจะหักรอบกันเองนะครับสำหรับบัตรใหม่เนี่ยนะครับที่ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาได้ใช้สิทธิ์นะครับในเรื่องของค่าน้ำนะครับส่วนลด100บาทนะครับและต้องใช้ไม่เกิน315บาทและในเรื่องของค่าไฟ315บาทท่านต้องใช้ไม่เกิน315บาทบิลจะเป็นศูนย์นะครับตรงส่วนนี้นะครับก็ ไม่ได้รับเงินเติมเข้ามาในบัตรแต่อย่างใดแต่เขาจะหักเงินกับกรมบัญชีกลางกับทางการประปาการไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวดูในบิลก็แล้วกันว่าท่านจะต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่สำหรับในเรื่องของค่าน้ำแต่ในเรื่องของค่าไฟถ้าท่านเข้าเกณฑ์เนี่ยบิลจะขึ้นเป็น0บาทท่านไม่ต้องจ่ายสักบาทแต่ถ้าท่านไม่เข้าเกณฑ์ท่านต้องจ่ายเองทั้งหมด นะครับสำหรับในเรื่องของค่าไฟ นะครับและอีกวันหนึ่งก็คือวันที่20รับเงินเพิ่มพิเศษนะครับ200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่ขึ้นทะเบียนอะไรเรียบร้อยยืนยันตัวตนสิทธิ์เรียบร้อยเขาจะโอนเข้าในบัญชีธนาคารที่ท่านผูกพร้อมเพย์เอาไว้ ท่านผูกพร้อมเพย์กับบัญชีของธนาคารใดนะครับอย่างเช่น ผูกพร้อมเพย์กับกรุงไทยเงินจะโอนเข้าไปที่บัญชีธนาคารกรุงไทยนั้นนั่นเองนะครับถ้าท่านผูกกับบัญชีธกส.เงินก็จะโอนเข้าไปในบัญชีธกส.ท่านลองเช็คดูนะว่าท่านผูกพร้อมเพย์กับบัญชีใดไว้เช็คที่บัญชีนั้นนะครับว่ามีเงินเข้ามาไหมนะครับสำหรับผู้พิการเงินเติมพิเศษ200 บาทนะครับอันนี้จะได้เฉพาะกลุ่มของผู้พิการเท่านั้นในวันที่20สรุปให้เลยนะวงเงินของคนปกตินะครับทั่วไปนะครับจะได้แค่วันที่1เท่านั้นก็คือ300 บาทนะครับในเรื่องของค่ารูดซื้อสินค้าค่ารถโดยสาร750 บาทและก็ค่าก๊าซหุงต้มนะครับก็จะมีแค่3ส่วนนี้เท่านั้นพรุ่งนี้ก็เช็คกันแล้วก็ไปรูดซื้อสินค้ากันส่วนใหญ่พี่น้องจะรูดซื้อสินค้ากันนะครับเดือนละ300 บาทนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันแรกในการได้รับโอนเข้ามาในบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะครับทีนี้ยังมีอีกหนึ่งกลุ่มนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์แต่ไปยืนยันตัวตนในช่วงวันที่27 เป็นต้นมา 27 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมานั้นจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 พฤษภาคมเป็นครั้งแรกนะครับแต่จะมีการทบเงินให้อีก300ก็คือทบเงินของเดือนเมษาให้อีก300นะครับ คนที่ยืนยันตัวตนช้านะครับ ในวันที่ 27 มีนาคมถึง 26 เมษายนเนี่ยในรอบนี้ท่านจะได้เงินเข้ามาเนี่ย600 บาทในวันที่ 1 พฤษภาคมก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งก็ นะก็เหมือนทบให้600 บาทนะครับใครที่ยืนยันช้ามันก็ทบไปเรื่อยๆแต่จะไม่เกิน3เดือนนั่นเองนะครับเดี๋ยวถ้ารอบเดือนหน้าเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งว่า ถ้าใครที่ยืนยันตัวตน ช้าไปอีกนะก็จะได้เงินทบเข้ามาอีกเป็น2เดือนนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็จะมาแจ้งเตือนกันใน งวดหน้ากันละกันในเดือนมิถุนายนนะครับและส่วนในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับค่าน้ำและค่าไฟยังสามารถลงทะเบียนได้ตลอดทั้งปีนะยิ่งลงไวเท่าไหร่ก็ยิ่งได้สิทธิ์ไวเท่านั้นนะครับในเรื่องของ ค่าน้ำเนี่ยจะตัดรอบของเดือนเนี่ยทุกวันที่25ของเดือนนะครับและในเรื่องของค่าไฟจะตัดรอบทุกวันที่8ของเดือนนะครับอันนี้แจ้งกันง่ายๆสั้นๆแบบนี้ก็แล้วกันนะครับก็น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับวงเงินต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม 2566 นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะมีเงินเติมพิเศษให้หรือเปล่านะครับแต่ในเบื้องต้นตรงส่วนนี้ณวันนี้นะยังไม่ได้มีข่าวสารใดๆที่จะมีการเติมเงินเพิ่มเข้ามาให้นะครับนอกเหนือจากที่แจ้งไปนะครับก็คือวันที่1นั่นแหละส่วนใหญ่จะได้วันที่1ก็คือค่ารูดซื้อสินค้าก็ยังคงเดิม300บาทและยังไม่ได้มีการเติมเงินสดให้เข้าในพร้อมเพย์ อะไรต่างๆแต่อย่างใดนะและคนที่เป็นคนปกตินะที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะ ก็ยังสามารถดำเนินการได้อยู่ในเดือนพฤษภาคมนี้เพราะว่าในเดือนพฤษภาคมก็ยังไม่ได้มีการเติมเงินพิเศษมาให้ช่วยเหลือในเรื่องของค่าเปิดเทอมลูกหรืออะไรกลางปีอะไรต่างๆก็ยังไม่มีนะยังไม่ได้มีการแจ้งมาต้องรอการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่อะไรต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นนู่นแหละในช่วงเดือนที่เขาจัดตั้งรัฐบาลอะไรต่างๆเสร็จสิ้นเรียบร้อยนู่นเลยกันยายนนะเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องนี้ใครมีปัญหาอะไรต่างๆอยากจะคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมนะก็ทิ้งข้อความทิ้งคำถามสอบถามเพิ่มเติมเอาไว้ได้เลยนะครับ สวัสดีพี่ก้อยด้วยนะครับมาแล้วนะค่าเดินทางจะใช้เวลาลงนะกทมนะ นี่นะครับ จากชั่วโมงนะกทมใช้ แค่ปีละครั้งเองอ๋อใช้น้อยมากๆเลยนะครับได้เงินคืนแต่เศษที่เหลือแลกของธงฟ้าไม่ได้เลยนะครับ รอบต่อไปในเรื่องของ ค่าไฟนะครับ รอหลังการเลือกตั้งนะพี่ทรงเนาะ เสร็จสิ้นอาจจะได้รับข่าวดีได้รับเงินเพิ่มสวัสดิการนะน่าจะมีแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าการเลือกตั้งงวดนี้โอ้โหมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะแล้วก็สวัสดิการที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเคยนำเสนอไปแล้วนะในเรื่องของผู้สูงอายุ 3,000 บาทนะแน่นอนนะมาแน่ๆนะ 3,000 บาทแน่นอนแล้วก็ในเรื่องของสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องกลัวเลยนะผมบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวว่าท่านเลือกพรรคใดเลือกขั้วใดเลือกฝั่งไหนก็แล้วแต่นะตามความชอบของท่านนะตามวิจารณญาณของท่านเลยนะเลือกได้ทั้งหมดนะโครงการเนี่ยจะยังอยู่ไปตลอดไม่ว่ารัฐบาลชุดใดเข้ามาทำการบริหารประเทศบอกเลยว่าโครงการนี้ไม่มีการยกเลิกไม่มีการตัดสิทธิ์อะไรต่างๆแน่นอนสำหรับในเรื่องของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้นะครับก็แจ้งเตือนกันมาด้วยนะครับว่า เลือกใครก็ได้นะครับตามที่ท่านชอบเลยนะครับ